ใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง Thank you นะคะขอบคุณนักเปียโนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะนักร้องประสานเสียงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง อาโปเร็ว อ่ะแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพระสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน